แต่ท่านสวอลงกตยังบอกเลยเราเป็นผู้สูงส่ง ดี เอส ไอ เหรออ๋อพวกระดับล่างกล้าไหมล่ะ กล้าไหมกล้าออกหมายไหมล่ะกล้าไหมล่ะ ฮะ เออท้าคดีนะเป็นไงหมายไปถึงบ้านในโทรส่งโทรศัพท์ปิดเนี่ยนักข่าวเมื่อเช้าโทรมาพี่เดติดต่อ ท่านสวผู้สูงส่งได้ไหมอ่าเขาบอกปิดโทรศัพท์ไม่รับโทรศัพท์แล้วไปท้าเขาบอกเราผู้สูงส่ง ดี เอส ไอ พวกระดับล่างอืมออกหมายมาก็ผมไม่ไปหรอกอืมต้องดูว่าหัวกกตหรือเปล่าอืมสุดท้ายกกตกับ ดี เอส ไอ เขาก็ร่วมมือกัน กกตก็มอบหมายให้ ดี เอส ไอ เอาหมายไปส่งตอนนี้เป็นไงล่ะ นะครับหัวหดตดหายไปเลย นะครับแน่จริงหรือเปล่าลงกฎหายหายหัวไปไหนไม่เห็นไม่เห็นออกมาให้สัมภาษณ์เลย ไปท้าทายกล้าไหมกล้าออกหมายออกมาแล้วผู้สูงส่ง นะอืม นะครับเนี่ยสังคมไทยเนี่ยมันมีผู้สูงส่งเยอะ นะครับแทนที่จะติดคุกอยู่เรือนจำแม่งก็ไปนอนที่ชั้นสิบสี่ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ นะครับชั้นสิบสี่นี่มีคนไปนอนเยอะนะไม่ได้คนเดียวนะ นะครับผมนี่โคตรสะใจเลยบอกแพทยสภาบอกว่าอะไรเนี่ยเอ่อแพทยสภาบอกว่าอะไรบอกว่าเนี่ยการกระทำของหมอสองคน ถึงแม้ไม่ระบุชื่อรายงานข่าวเนี่ยผมไปดูใน สำนักข่าวอิสลามเนี่ยก็รู้เลยเป็นหมอโรงพยาบาลตำรวจสองคนอันนี้ก็คือให้ความเห็นทำเอกสารทางการแพทย์ นะครับนะนะครับนะไม่ตรงความเป็นจริงก็คือไม่วิกฤตบอกวิกฤตทำให้เขาสามารถนอนสบายหกเดือนเต็มดูวิวทิวทัศน์ best view เลยเหมือนกับเราเวลาไปนั่งกินในภัตตาคาร rooftop นะครับเนี่ยผมไปอเมริกาไปดูโหตึกสูงๆอ่ะชั้นที่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองผมไปดูมองเห็นมหานครนิวยอร์กโอ้โหโคตรเท่เนี่ยผมกลับจากนิวยอร์กมาเนี่ยขึ้นไปตึกผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียก Summit Summit เขาเรียก Summit โอ้ขึ้นไปชั้นที่เก้าสิบเอ็ดชั้นเก้าสิบสองโอ้โหก็สูง นะอ๋อสูงมากดูวิวทิวทัศน์สบายนายใหญ่ก็นอนสบายเลย นะแต่นายใหญ่ลืมไปฮะ ท่านคือนักโทษนะช่วงนั้นนะท่านคือนักโทษท่านต้องอยู่ในคุกนักโทษเสือกไปอยู่ชั้นสิบสี่ เออ นะก็มีข่าวลือว่าเออ นะมีลูกน้องก็ดูแลให้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกหมอพวกราชทัณฑ์นะคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ที่เอาใจนายนะ นะเพราะได้ได้ได้เงินได้ทองหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้อำนาจได้ได้ประโยชน์อะไรก็ไม่รู้เอาใจนายนะครับนะนายก็นอนสบายลืมไปว่ากูเป็นนักโทษ นะครับลืมไป สบายครับ นะคิดว่าใครทำอะไรกูไม่ได้ จะขอเวชระเบียนก็ไม่ได้เป็นความลับ ถามว่าเออเองเป็นโรคอะไรก็เป็นความลับ พอใครพูดหน่อยป่วยทิพย์ฟ้องฟ้องฟ้องสั่งทนายฟ้องเลยครับ ตอนเนี้ย นะครับไอ้ที่ไปฟ้องเขาว่าอ่าว่ากล่าวหาป่วยทิพย์เนี่ยแล้วไปฟ้องเขาหมิ่นประมาทนะระวังก็จะฟ้องกลับเพราะอะไรเพราะผลการพิจารณาของแพทยสภาออกมาแล้วว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตก็เท่ากับว่ามันไม่ได้ป่วยวิกฤตไปนอนโรงพยาบาลได้ไงมันก็คือการป่วยทิพย์โดยปริยายเพราะนั้น เดี๋ยวจะโดนฟ้องกลับ นะอันนี้ก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงนายใหญ่นะไปหลงเชื่อพวกหลิวล้อทั้งหลายเนี่ยก็ต้องระวังรวมถึงพวกหลิวล้อทั้งหลายที่ไปฟ้องกลับนะรีบไปถอนแจ้งความถอนฟ้องนะเดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับนะเพราะว่าแพทยสภาก็สรุปแล้วว่ามันไม่ได้ป่วยวิกฤต นะซึ่งชาวบ้านเขาเรียกว่าป่วยทิพย์ นะป่วยทิพย์ก็คือว่า ไม่ได้ป่วยจนถึงขนาดที่ต้องไปนอนโรงพยาบาลหกเดือน นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพราะฉะนั้นก็นะเขาก็ใครที่โดนฟ้องไปเขาก็สามารถฟ้องกลับได้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะคุณเท่ากับฟ้องเท็จหรือเปล่า นะแล้วใครไปร่วมกันฟ้องเฟ้องอะไรอาจจะโดนเข้าไปด้วย นะครับนะบางคนเมื่อวานนี้ผมดูอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ ขาประจำที่ไปออกรายการทีวีเขาบอกโอ้โหใครที่รับใช้นายใหญ่นะผมดูนะช่องไหนก็ไม่รู้เขาบอกใครรับใช้นายใหญ่ต้องทำใจต้องติดคุกกับทุกคนเนี่ยออกจากคุกมาเดี๋ยวเขาจะมีตำแหน่งให้ นะครับนะเออเขาพูดถูกนะใครรับใช้นายใหญ่ส่วนใหญ่ก็ติดคุกกันทั่วหน้าเพราะว่าต้องแลก นะอ่านะครับ นะแลกกันด้วย เนี่ยต้องแลกกันด้วยเสรีภาพต้องติดคุกติดตารางมีทนายคนหนึ่งก็ทนายถุงขนมอันนั้นก็โดนลบชื่อจากการเป็นทนาย แล้วก็ต้องติดคุกเป็นเดือนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องละเมิดอำนาจศาลเรื่องถุงขนม หลังจากนั้นพอพอออกจากคุกมาปุ๊บไงนายใหญ่ก็ปูนบำเหน็จ นะครับเป็นรัฐมนตรีได้อยู่สองสามเดือนนะ อ่านะครับเออ ก็ก็ก็เป็นรัฐมนตรีได้สักเดือนสองเดือน หลังจากนั้นก็ทำไปทำมาก็ต้องต้องต้องลาออก นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ทำไปทำมาก็ลูกน้องนายใหญ่คุณเศรษฐาเป็นนายกได้อยู่ปีหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องโดนศาลรัฐธรรมนูญนะนะครับนะมีคำสั่ง นะครับพ้นจากตำแหน่งเพราะผิดจริยธรรมร้ายแรงไปตั้งคนที่มีปัญหาด้านจริยธรรมก็คือไป ไปตอบแทนบุญคุณให้กับลูกน้องนายใหญ่เป็นทนายความท่านหนึ่งก็สุดท้ายก็ตก หลายคนก็พวก ลูกน้องนายใหญ่ก็เข้าคุกเข้าตารางกันทั่วหน้าไม่ว่าคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยนะไปรับใช้นายใหญ่จตุพรก็ไม่ได้เลยเลยเข้าเข้าเข้าออกออกเรือนจำนะยอมติดคุกติดตารางเพื่อนายใหญ่สุดท้ายก็ไปไงไม่ได้ ส่วนณัฐวุฒิก็ได้รับการปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เมื่อเขาจำไม่ผิด ไปดูแลพวกจำนำข้าวเฉียดคุกไปไม่รอดเกือบไม่รอดเฉียดไป นะครับนะอันนั้นก็เหมือนกันก็รับใช้นายนายใหญ่ประท้วงประท้วงพาเสื้อแดงปิดถนน นะก็คิดว่าเดี๋ยวพอ เกิดการประท้วงกันขึ้นมาทหารมาออกมายึดอำนาจนายใหญ่จะ นั่งเครื่องบินจากดูไบมาถือธงที่ไหนได้เลยนายใหญ่ไม่มาเลย นะครับอันนั้นก็ก็ต้องเสี่ยงคุกตารางกันไป นะอาจารย์ท่านหนึ่งท่านกล่าวไว้ก็ท่านบอกว่าใครที่ช่วยเหลือนายใหญ่ก็ต้องคุกตารางเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ นะครับตอนนี้ก็คืออะไรนะครับตอนนี้ก็คือพวกบรรดาหมอสามคนได้โดนไปแล้วคนหนึ่งตักเตือน โดนตักเตือนนะ นะครับปฏิบัติหน้าที่หมอต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพนะนักโทษบางคนยังไม่ถึงขั้นต้องส่งไปโรงพยาบาลตำรวจก็ส่งไปก็โดนตักเตือน อีกสองคนเป็นหมอตำรวจ ทักษิณไม่ได้มีอาการหนักจนวิกฤต นะก็ทำความเห็นให้อยู่ต่ออยู่ไปเรื่อยๆเจ็ดวันหนึ่งเดือนสองเดือนหกเดือนโอ้โหนะครับ นะ นะพอตัวเองเซ็นว่าวิกฤตต้องอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อปุ๊บทั้งๆที่ ไม่มีพยานหลักฐานที่เป็นประจักษ์ก็คือไม่มีอาการของโรค ที่เป็น ที่บอกว่าวิกฤตเพราะอะไรเพราะผมคุยกับเมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับหมอที่เป็นเพื่อนผมเขาบอกว่า วิชาการทางการแพทย์มันเป็นวิทยาศาสตร์โกหกไม่ได้ มันโกหกไม่ได้ครับถ้าเราจะบอกว่าวิกฤตมันก็ต้องมีตัวชี้วัดมีอะไรเช่นหายใจไม่ออกใกล้ตาย ชีพจรอะไรต่างๆมันมันมันต้องมีตัวชี้วัดนะปรากฏไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ก็เท่ากับว่าหมอสองคนนี้ก็ไปช่วยเหลือนักโทษหรือเปล่า ก็เลยโดนลงโทษจริยธรรม ส่วนอยากจะรู้ว่าหมอสองคนนี้ชื่ออะไรระดับพลโทนะที่ผมดูนะพลตำรวจโท ก็ไปดูใน เว็บไซต์ของ สำนักข่าวอิสราอันนั้นเขาไม่กลัวเขาเปิดเผยชื่อเลย การเปิดเผยชื่อก็ไม่ได้มีความผิดอะไร ถ้าสมมติมันเป็นเรื่องจริงอะไรจริงที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะอยู่ในความสนใจของประชาชนอันนั้นก็ไม่เป็นไรอิสราเขาเปิดเผยเลย เมื่อเร็วๆนี้เขาก็เปิดเผยชื่ออินฟูคนดัง ว่ามีธุรกิจขาดทุนกี่บริษัทแล้วไปรับงานจากกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ พี อาร์ ไปรับงานอะไรต่างเขาเปิดเผยเขาไม่กลัวเลยอินฟูคนดัง เอฟ ซี เยอะๆ เขาเปิดเผยอันนี้ก็ข่าวจริง นะครับนะเขาไม่สนใจใครทั้งสิ้นนะเพราะนำเสนอข่าว นะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจนะ นะครับนะแล้วเราตอนนี้ก็ต้องขยายผลนะครับพอแพทยสภาสั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ต้องขยายผลไปต้องสอบวินัยต้องไปเดี๋ยวก็ต้องมีคนไปแจ้งความปปชดำเนินคดีกับไอ้หมอสามคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูว่าไอ้หมอสามคนนี้จะซัดทอดใครไหม ถ้าซัดซัดทอดก็ดีจะได้เอามาผู้บัญชาการอธิบดีรัฐมนตรีไหมอะไรต่างจะได้ติดคุกติดตารางกันให้หมด ดีไหมครับพี่น้องครับ นะครับเราเป็นหมอต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ใช่ไปทำใบรับรองแพทย์อันเป็นเท็จ นะครับนะเพราะนั้นใครที่ทำก็ต้องรับเวรรับกรรมไปแล้วก็ต้องติดคุก แล้วไอ้พวกที่มียศพลตำรวจโทอะไรพวกนี้สมมติทำผิดจริงก็ต้องถอดยศ สุดท้ายแม่งไม่มีหาเลย นายใหญ่ก็โดนถอดยศก็เหลือแค่นาย ยศข้างหน้าก็ไม่มีแล้วเหลือนะนะหลายคนฮะ ในรัฐบาลชุดนี้โดนถอดยศกันเยอะนะ ตำรวจทหารโดนถอดยศนะทำผิดก็ต้องถอดยศเครื่องราชต้องคืนนะ ใส่ได้ชุดขาวนะครับแต่ใส่ยศใส่อะไรไม่ได้ นะครับนะนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งโกงยิ่งรวยยิ่งโกงยิ่งมีอำนาจยิ่งโกง นะคำนี้ยังใช้ได้บางคนบอกโอ๊ยผมตำแหน่งใหญ่แล้วผมไม่โกงไม่จริงนะครับผมต้องโกงมากขึ้น นะครับนะรวยแล้วโอ้ผมมีก่อนเล่นการเมืองผมมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านแล้วผมจะโกงทำไมแค่นี้ผมก็ใช้ไปหมดแล้ว นะครับมันก็ต้องมีการโกงเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะตั้งพรรคการเมืองคุณต้องใช้เงินสักห้าพันล้านหมื่นล้าน เพราะถ้าคุณไม่มีห้าพันล้านหมื่นล้านคุณจะเป็นเจ้าของพรรคการเมืองพรรคใหญ่ได้ไงคุณไม่เคยเล่นกันคุณก็ต้องไปซื้อตัวสสหัวละห้าสิบล้านห้าสิบล้านมาเท่าไหร่ นะครับแล้วเงินซื้อเสียเงินแรงต่างอันนี้คือหลักของนักการเมืองที่เป็นนักธุรกิจการเมืองบางคนบางท่านเพราะฉะนั้นคนพวกนี้มันเข้ามามันก็คิดแบบ เอ่อคิดแบบคณิตศาสตร์คิดแบบพ่อค้ากูลงทุนไปหมื่นล้านกูก็ต้องได้กลับมาสองหมื่นล้าน นะครับเข้ามาถอนทุนถอนทุนจากไหนก็จากงบประมาณแผ่นดินไง นะเออนะนะซื้อเครื่องบินบ้างละอ่าอะไร เอ่อถนนหนทางบ้างละสร้างอาคารจอดรถบ้างละ ดีนะไม่สร้างอาคารจอดรถสักหมื่นล้านนะ สร้างแม่งไปเลยเรามีอำนาจ นะอาคารจอดรถสภา นี่อันนี้ก็บอก สี่พันหกร้อย ล้านมึงทำไมไม่สร้างกันสักหมื่นล้านไปเลยเอาแม่งแสนล้านไปเลยลานจอดรถ นะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยให้กินเน็ตบุ๊ก นะมาตรวจสอบเลยเป็นลานจอดรถที่แพงที่สุดในโลกราคาหมื่นล้านคือตอนนี้ ผมติดตามข่าวนะเขาบอกว่าอาคารรัฐสภาไทยเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ประเทศเราแม่งจะเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก นะแต่พี่น้องลองคิดดูดิ พวกมึงใช้เงินภาษีเนี่ย ประชาชนในประเทศไทยไม่มีจะกินจะแดกเลยจนกันที่หมายเนี่ยเนี่ย